สวัสดีครับ เผอิญ ไปเจอถุงนี่นะครับ ยี่ห้อนี้ อ่านว่าอะไรอ่ะ UnderArmour นะครับ ก็จะทิ้งถุงละ แล้วก็ เอารองเท้าคู่นี้มา ซักนะครับนี่เป็นรุ่นนี้นะครับ UA M PLAYMAKER นะครับ Fix SL นะครับ ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ อันนี้ใส่ตรงไซส์เดทเลยนะฮะ คือ ปกติใส่รองเท้าผ้าใบ สิบ ยู เอส นะ ก็ใส่อันนี้ สิบ ยู เอส เช่นกันนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะ นี่นะฮะ แต่ซื้อจริงไม่ถึงนะครับ ซื้อจริงจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลงไว้ให้ถ้าหาราคาจริงเจอนะครับ ก็มาดูกันดีกว่า สักครู่นะครับ นี่นะครับ เพอิญมันมีฝุ่นเนี่ยก็เอามาซักนะใส่ได้ไม่กี่ครั้งเองนะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ พื้น ที่สัมผัสกับเท้าเรา มันจะทำให้เราไม่ลื่นนะฮะนี่แล้วก็มี ยี่ห้อเขา เขียนไว้พิมพ์ไว้นะฮะเป็นนูนนะครับ แบบนี้ สีดำโลโก้ขาวนะฮะ ความหนาก็ประมาณนี้นะ ซักน้ำได้แต่ไม่ควรใส่อาบน้ำนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอก ข้างใต้ก็เป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นนุ่มๆนะครับบุเหมือนนวม นุ่มๆนะเพราะฉะนั้น กรุณาอย่าโดนน้ำ ถ้าคุณเอาไปทะเลหรือเอาไปอาบน้ำตามรีสอร์ทหรืออะไรพวกอย่างเงี้ย หรืออยู่บ้านก็แล้วแต่มันต้องตากให้แห้ง มันสมควรใส่แบบ ใส่เดินทั่วๆไปนะฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดู โอบกระชับได้ดีนะครับ ไม่หลวมนะ รุ่นนี้ ไม่เผื่อไซส์เลยนะครับรุ่นนี้อันนี้คือไม่เผื่อไซส์เลย ไม่เผื่อไซส์เลย วางคู่กันก็จะประมาณนี้นะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ใส่แล้วก็จะพอดี เพลินหยุดชะงักแป๊บหนึ่งใครมาจอดรถ ดูดีนะครับ แล้วก็มีสีอื่นด้วยนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ อืม อันเนี้ยเขาติดกาวนะ มันเป็นแค่ติดกาว ซื้อมาปุ๊บควรรีบใส่ เพราะมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้นะครับ อันนี้เขาเย็บไว้จริง คือผ้ากับผ้าเขาเย็บไว้จริง แต่เขาเอามาแปะเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นรีบซื้อรีบใส่นะฮะ อันนี้ก็เลยรีบซัก ซักน้ำธรรมดา แล้วก็รีบใส่ อันนี้ก็สวยดี แต่วิเอ่อข้อเสียคือว่าถ้ามันมีอะไรติดอะคราบสกปรกอะมันมันจะเข้าไปอยู่ อยู่ข้างในนี้นะ อืม ก็ใช้แปรงขัดขัดล้างล้างล้างแบบว่าไม่ให้โดนตรงส่วนนี้ก็ได้นะ อืม นี่ อันนี้ อันนี้ก็จะบอกไซส์นะครับ เห็นไหม สิบ ยู เอส นะฮะ Made in เวียดนามนะ ทำในเวียดนามนะครับ เห็นไหม ฐานการผลิตก็ย้ายไปกันเยอะละ ไม่ค่อยเจอรองเท้าแบรนด์ต่างๆ ผลิตที่ไทยแลนด์แล้วนะ แทบจะไม่เจอเลยนะ อืม ก็โอเค จบคลิปครับ สั้นๆนะครับ ว่ารุ่นนี้ไม่น่าจะต้องเผื่อใส่นะครับ ถ้าใครไปเจอ มันตกรุ่นแล้วแหละ ก็เลยซื้อได้ในราคาถูก ว่าจะเอารีวิวตอนแกะกล่องละ แต่ว่าขี้เกียจ ก็เลยมาตอนตอนที่ทำความสะอาด ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ ลาไปแล้ว ไม่รู้เรียกชื่อผิดหรือเปล่านะครับ โอเค สวัสดีครับ